ช่างคายขี้หน้าไม่ปานีวันนี้กูจะตีอีตุ๊ด
ตีฉันเรื่องอะไรพ่อ
แต่งตัวเปิดไหลสายหลุด มองแล้วสะดุดจุดเด่น มึงทำเลิงลา หน้าละลื่น อีกหน่อยจับปืนไม่เป็น มานะครับ
หนูมีชายา เจ้าหญิงอารยัน หน้าตาคมสัน สุดสวย เป็นหนุ่มทั้งร่าง สำอางสำรวยก็เพราะความสวยเข้าเส้น หน้าก็ต้องสม ผมก็ต้องเสยประเดี๋ยวกระทอย ตกเทน
ตกเทมึงเหรอ นี่ กูรับใช้งานราชการแผ่นดิน เดี๋ยวกลับมาเคลียร์กันให้โอกาสรับรางวัลก่อน
ไม่มีผู้ชายมาคล้องหรอครับ เอาเป็นผู้ชายคล้องได้ไหม <laughs> อ๋อได้ อ๋อขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณทีมงานของหกด้วยนะครับผม
เข้าหัวดูได้ไหม ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณโมด้วยนะครับ
สาวเดือนสาวเดือน <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณแม่ด้วยนะครับ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณมากนะครับ ได้อยู่ครับ
เอาล่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะจ๊ะ ขอบคุณย่าด้วยนะครับ
เสร็จหรือยังอ่ะ
มีอะไรพ่อ
กูใช้ รับใช้ราชการแผ่นดิน
อย่าเพิ่งพูด
มึงอีกแล้วเหรอเนี่ยโอ้โห จะเครียดให้ก้นลายเลยวันนี้ดูสินะมีลูกอยู่หนึ่งคนก็กระตุ้งกระติ้งพ่อเป็นถึงคุณด่านโพทองแต่ต้องมาเจอลูกอย่างนี้มันใช้ไม่ได้จริงๆเลย เดี๋ยวมาจะสั่งสอนไส้เข็ดเลย
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณเจ้ขอบคุณแม่หญิงพี่บุญเตือนนะครับมามีขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
มีอะไรอีกเนี่ยพ่อ ดูแล้วเบื่อเบื่อวันวันหนึ่งเจอหน้าก็ด่าเจอหน้าก็ด่า
นุ่นยังไม่หมดนุ่น
พี่แม่ เจ๊ พวกเดียวกัน แหม ชอบ ขอบคุณครับ บอกเจ๊ด้วยนะบอกแม่เขาด้วยนะรู้ป่ะ ขอบคุณครับ
วันนี้เจอหน้ากันดี
มีอะไรพ่อ
จะสอนให้เจ้าเป็นเพลงดาบเพลงทวนจับดาบขึ้นมาสู้กับพ่อจะสั่งสอนให้เจ้าได้เป็นเพลงดาบเพลงทวน
เฮ้ย น่าเบื่อจริงๆ
จับดาบให้ธรรมะทแมงด้วย โอ้โหดูมันสินะ นี่ศึกสงครามมากูตายก่อนเขามั้งเนี่ย จับให้มันเข้มแข็งหน่อยสิ
เนี่ยไง
จับให้มันทำแมงนะรับดาบ ตีมามั้ง
พ่อขุนด่านพ่อขุนด่าน บัดนี้กองทัพมันเลจะเคลื่อนผ่านด่านโพทองแล้วพ่อขุนด่าน
ว่าแล้วเชียว ส่งเจ้าไปคงตายเปล่าเดี๋ยวไอ้พ่อแก่ๆเนี่ยจะไปรับศึกเอง
พ่อ นั่นแน่ พ่อ โถเอ้ยพอผู้ชายเยอะไม่เรียกเลย